สวัสดีค่ะ Good morning Kapiew one oh one Lifestyle Channel นะคะ เจอกันวันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ ตอนนี้เกือบจะ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้แม่บ้านจะทำอะไร แม่บ้านสิมาตรวจโควิด test นะคะ อันนี้แม่บ้านสั่งคือของ government ของรัฐบาลนะคะ คันผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ไปกรอกข้อมูลเขาก็จะส่งมาให้ตรวจอยู่บ้านฟรีนะคะ ค่าส่งฟรีพร้อม หรือไผอันนี้ก็ไปเอาอยู่ pharmacy ก็ได้นะคะ ที่เขาแจ้งเตือนแม่บ้าน อันนี้แม่บ้านสั่งจาก government คืออันที่ของ government นี่แหละ G O V เนี่ย G ไปก่อน G O V นั่นแหละ <laughs> ของอังกฤษนะคะ เป็นได้หนีมีหยังแน่นะคะ มาเบิงแม่บ้านกะสิเอาออกมาให้เบิงนะคะเอาลงต่ำๆสิ มันมีอะไรมั่ง อันนี้แม่บ้านตรวจไปแน่แล้วนะคะไหนล่ะกล่อง มันสิเป็นกล่องมาในนี่นะคะกล่องมาในนี่ มันก็สิมีหลอดสำหรับหยอดน้ำยานะคะสำหรับตรวจโควิด test อันนี้ก็เขาก็สิมีกล่องมาแล้วเขาก็เสียบอันนี้เข้าไปในจังซี่นะคะ อันนี้ก็สิมีแท่ง swab นะคะ แท่ง swab แล้วก็สิเป็นแผ่นตรวจ test นะคะ แล้วก็สิมีน้ำยา น้ำยาของโควิด test นะคะ เป็นหลอดจังซี่ เอาแม่บ้านก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เอาเดี๋ยวแกะอันนี้ออกมาให้เบิ่งก่อน มันสิเป็นแผ่นตรวจคือจัง คือผลตรวจครรภ์นี่ล่ะ นี่นะคะ มันก็สิมีสแกนบาร์โค้ดคันเราอยากไปรายงานผลอยู่ในเว็บไซต์ของว่ามีเราตรวจโควิดเป็นบ่เป็น อันนี้ก็หม้องหยอดนะคะหม้องหยอดน้ำยาลงไป แล้วก็สิมี test มี C กับ T อยู่นี่ แต่ทุกอย่างทุกทุกครั้งที่หยอดน้ำยาทุก C ต้องขึ้น คัน C บ่ขึ้นเป็นขีดหนึ่งนี่แปลว่ามันบ่เอ่อมัน fail นะคะคันขึ้นขีดเดียวนี่แปลว่าบ่ติดคันขึ้นสองขีดแปลว่าติดนะคะ เอาแม่บ้านก็สิวางไว้นี่ นี่นะคะ แกะออกมา มันก็มีน้ำยาซ้ำตรวจผลผู้เดียวนะคะเราก็สิบีบลงไปในนี่นะคะ บีบลงไปให้หมด อ่าโอเค ก็สิแท่ง ก็สิ แย่เข้าไปในปากก่อนนะคะ แล้วค่อยไปแย่เข้าไปในจมูกนะคะ เดี๋ยวขอแย่จังหน่อยก่อน <laughs> แย่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำหูน้ำตาก็สิออกประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาแย่เข้าไปในคอเขาแล้วก็แย่เข้าไปในโพรงจมูกเขานะคะ มันก็อ่ะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากแย่เรียบร้อยเราเราก็จะ เอาเขามา จุ่มอยู่ในนี้นะคะ จะเอาทิ้งอันนี้ แล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วเราก็จะหยอดลงไป ในตัว เอส นี้นะคะ นี่ตัว เอส นี้เขาก็จะหยอดน้ำยาลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าผล สามสิบนาทีนะคะ เรามาดูกัน มันก็สิค่อยเริ่ม เป็นขีด เดี๋ยวแม่บ้านจะให้เบิ่งดีๆนะ มันก็สิค่อยเริ่มเป็นขีดจังซี่ขึ้นมานะคะ แล้วค่อยๆไหลขึ้นมา ทุกครั้งต้องมีขีดตัว C นะคะ มันขีดตัว C นี่แปลว่ามัน บ่ได้ error นะคะ ผลการตรวจเฮา คันขึ้นสองเส้นแปลว่าติดนะคะ คันขึ้นเส้นเดียวแปลว่าบ่ติด ก็ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ นี่คือผลตรวจของเรา แม่บ้าน negative นะคะ <laughs> เย้ นี่นะคะก็ คือเป็นผลการตรวจอยู่บ้าน เขาสิพยายามให้ประชาชนตรวจ เฮาก็ตรวจอาทิตย์ละครั้งจั่งซี้นะ อาทิตย์ละสองครั้งก็แล้วแต่นะคะ เพื่อความสบายใจของเฮา เพราะว่าแม่บ้านก็เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล ตั้งแต่แรกๆก็บ่ค่อยมีหลาย บัดช่วงนี้ก็มีหลายคักอันที่ว่าตรวจอันจั่งซี้ เขาเขามีแจก เขามีแจกอยู่ เอ่อ City Center พร้อมอันนี้หน้า หน้ามันนะคะ หน้าที่ว่าบ่ได้ เดี๋ยวแม่บ้านปิ้นกล้องไปให้เบิ่งทางนี้ก่อน อันนี้นะคะ กล่องข้างหน้ามันที่ว่าเป็นนี่ ที่ว่าเป็นบ่ได้มี อันนี้ติดคือของแม่บ้าน อันนี้แม่บ้านคือเขาส่งมาให้ อันนี้คือของแมทธิวนะคะ ของลูกชาย ลูกชายก็ได้ตรวจ ทุกสองมื้อนะคะ โอ้ บ่แม่นเว้าผิด ลูกชายก็ได้ตรวจทุกอาทิตย์นะคะ ตรวจวัน แม่นตรวจวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ประมาณนี้ล่ะตรวจแล้วก็ต้องรายงานผลที่โรงเรียนตรวจซุตรวจทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะอ่าในในในกล่องนั้นเขาก็สิมีคู่มือนะคะ เขาก็สิมีคู่มือในการบอกกันวิธีการทำนั่นล่ะวิธี test วิธีนั้นวิธีนี้เขาก็สิสอน เขาก็สิบอกเราจั่งซี้นะก็เพื่อความสบายใจเนาะ <laughs> แม่บ้านก็เฮ็ดงานแม่บ้านก็ต้องตรวจอยู่แล้วนะคะ นี่คือเอ่อตรวจโควิดอยู่บ้านด้วยตัวเองนะคะ ผลมันก็บ่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกในการตรวจ แต่ว่าคันคันเราเป็นแน่ๆนี่มันขึ้นอยู่แล้วจั่งซี้นะคันอยากให้ได้ดีก็มีเขาก็มีห้องแล็บอันพวกที่ไปตรวจ เขาก็สิคันคนบ่ได้มาตรวจเองตรวจเอ่อบ่ได้มีกล่องแบบนี้มาตรวจเองอยู่บ้าน ไปตรวจอยู่ศูนย์ก็มีก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็หลายก็มี <coughs> บ่ได้เข้าคิวหลายคือแต่กี้แล้ว แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ก็ต้องแบบมันเป็นใหม่ๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยากไปตรวจเขาก็สิเขาสิเข้าเป็นไปตรวจ แต่ว่าผลการตรวจประมาณเอ่อมื้อหนึ่งหรือเขาเอิ้นหยังก็สี่สิบแปดชั่วโมงนี่ล่ะผลการตรวจเขาสิมีให้เพราะมันได้เอาเข้าห้องแล็บห้องหยังจั่งซี้นั่นมันก็อันผลการตรวจก็สิร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้คือตรวจของเราเองแบบนี้มันก็ก็ได้ผลอยู่ แต่ว่าคันเป็นมันก็ขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าตามที่พ่อบ้านที่ให้เราให้นักเรียนเราตรวจคันผู้ใดเป็นมันก็ขึ้นอยู่แล้วจั่งซี้นะ ขึ้นสองเส้น ช่วงนี้ก็ไวรัสทางอินเดียก็ว่าแพร่หลายนะคะ ประมาณสิเป็นหมื่นแล้วว่าซั่นเถาะยอดผู้ติดเชื้อนะ infected คือติดเชื้อ แต่ว่ายอดผู้ป่วยมันก็ก็ก็เพราะส่วนมากมันเป็นวัยรุ่นนะคะ เป็นเป็นติดส่วนมากช่วงช่วงนี้ติดช่วงคนอายุหนุ่มสาวจั่งซี้นะ มันก็เลยบ่ได้มีผลมากมาย แต่ว่าก็เบิ่งก่อนจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็น่ากลัวเนาะ เพราะว่ามันก็ฮ้อมก็เริ่มติดละประมาณสองสามอาทิตย์นี่ล่ะค่อยสิเห็นผลว่าคนสิได้เข้าโรงบาลหลายบ่เพราะแต่ว่าเขาเขาก็สิได้เข้าบ่โดนเพราะว่าเขาอายุยังน้อยกันจั่งซี้นะก็ finger cross นะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพสุผู้สุคนนะคะ นี่แม่บ้านก็มาสาธิตการตรวจโควิด test อยู่บ้านนะคะ <coughs> ขอให้รักษาสุขภาพขอมีความสุขสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ